ตำนานของคำชะโนด
ผม
แท้ๆเลย
พี่ในเรื่องเป็นท้าวอะไรนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
ผู้สร้าง ที่แข่งกับพญาศรีสุโธ
พญาสุโธ
นะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็น
อ๋อ
ท้าวศรีสุวรรณนาคที่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไอ้ยะ
ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
นี่แหละพี่ สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้เพราะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของ คำชะโนดที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วก็ทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูง เพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปีมาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่ คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับ
แม่น้ำน่านที่
มันเหมือนเป็นบุญกุศลนะเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมาก แม่น้ำโขงไม่ค่อยได้ไป
ใช่
ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องตำนาน
คำชะโนด
คำชะโนด ถือว่าเป็น ความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชรที่ให้มาร่วมงานตรงนี้อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็น แล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมติดตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าปรปักษ์จริงๆก็
เปลี่ยนบทบาทนะเนี่ย
หลีกเล้นละหลีกเล้นจากสังคม วงการบู๊มานานละ เพิ่งได้มีโอกาสหวนกลับมาใหม่และโดยเฉพาะ ชื่นใจครับเป็นท้าวสุวรรณ
สุวรรณ
แม่น้ำน่าน
เล่นไม่ยาก
ติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไงและยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มาบรรจบมายังไง ต้องชมนะครับจาก
ใช่ เพราะเสร็จนี้เดี๋ยวมันจะไปปิงวังยมน่านแล้ว
คำชะโนด ก็โอ้โหยิ่งน่าตามเลยรวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยต้องติดตามนะครับ คำชะโนดตำนานคำชะโนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเป้าวรปักษ์